ครับผมคนดูก็อยู่กับผมนะครับ ป้องรันวงการนะครับผมก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ โทษทีพอดีคอมพังนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เคลมของแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ที่พังเพราะว่าไม่ได้เป็นที่ของไม่ดีนะ เป็นเพราะผมอะไปปรับพัดลมรอบสูงเกินนะครับ ก็เลยพังซะตอนนี้ก็ติดชุดน้ำมาแล้วนะครับว่าทำคลิปรีวิวรีวิวให้ดูอยู่นะครับผม อ่าแต่วันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรนะ ผมจะมาสอนเปิด เอฟ พี เอส นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ให้เรากด เอฟ แปด นะครับผมถ้าเราอยากดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีดาว เอฟ พี เอส นะครับ ให้เรากดไปจะมีขึ้นตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเห็นแค่นิดแบบเห็นแค่นิดเดียวพอครับ ไม่ได้เห็นแบบละเอียด แต่ถ้าคนอยากเห็นแบบละเอียดนะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับ ดาว เอฟ พี เอส แล้วไปตรงเปิดดาว Performance นะครับ จะเห็นนะครับว่า frame rate เราวิ่งเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ของผมเปิด VSync ไว้นะครับผม ก็ก็จะบอก ping ครับ ตอนนี้ ping ผม สิบห้า นะครับ ซี พี ยู ทำงาน สี่สิบ ห้าสิบ การ์ดจอก็ทำงานเกือบร้อยนะครับ อุณหภูมิการ์ดจอก็ เจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ ก็การตั้งค่าผมประมาณนี้เลย แต่เวลา stream ผมจะปรับต่ำๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะผม stream สองช่องทางไง มันก็จะแบบ lag นิดนึงนะ อ่าสำหรับคนที่ ไม่อยากเห็นเยอะๆอย่างเมื่อกี้นะครับ ให้เราเปิดดาว เอฟ พี เอส นะครับ แต่เห็นไหม สีมันดูแบบจางๆใช่ไหมครับ อ่าเราก็ปิดอันนี้ไปก่อน นะครับ ให้เรากด Shift Tab นะครับ มันจะขึ้นหน้าของ Steam มาประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนดูตรงด้านซ้ายนะครับผม ตั้งจอดขัดครับ กดไป แล้วเห็นไหม ตัวนับ เอฟ พี เอส ในเกมนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกว่าจะให้ เอฟ พี เอส อยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะเลือกอยู่บนซ้ายนะครับผม อ่าเราก็กดสีแบบความเปรียบต่างสูงนะครับ อะไรก็กดไปครับตามผมนะ แล้วกดตกลงครับ แล้วก็กด Shift Tab อีกทีหนึ่งเห็นไหม มันก็จะเป็น frame rate ประมาณนี้นะครับ แต่ frame rate อ่ะ มันจะนิ่งนะครับ แบบว่าเวลาเห็นไหมเจ็ดสิบห้านะแต่ผมลองวิ่งให้ดูเจ็ดสิบสองใช่ไหมเจ็ดสิบห้ามันจะเป็นมันจะเป็นวัด frame rate แบบนิ่งนะครับ แต่ถ้าอยากเห็นแบบว่าละเอียดก็ดูตรงนี้ครับดาว เอฟ พี เอส ครับ นี่ เห็นไหมมันจะวิ่งแบบ เงี้ย นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Candy Boxing นะครับ ก็มันเป็นเซิร์ฟที่ทำให้ผมเล่น จี ที เอ เป็นนะแบบซ้อมซ้อมอาวุธอะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร คำสาปยังกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาลคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงจะเป็นแบบกูแต่